ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า แปลงนาของแม่ชุมศรีที่ ฤดูที่แล้วใช้ วาย ไอ ซี ของเรา และก็แปลงนาของน้องสาวที่ใช้เคมีมาตลอด จะสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าแปลงนาของแม่ชุมศรีเนี่ย ดินยังอุ้มน้ำอยู่ได้ น้ำก็ใสสะอาด ค่ะ อันนี้เป็นฤดูใหม่ที่แม่เขาลงนาข้าวแล้วนะคะ แล้วไปดูของ คุณแม่ศรีเรือนนะคะ แปลงนาที่ ไม่เคยใช้ วาย ไอ ซี ของเรามาก่อนเลย ตอนนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนใจมาใช้ วาย ไอ ซี Yes I Can ของเราแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่า มีฟองอากาศปุดๆขึ้นมา ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ดินใช้เคมีมาตลอดเลย ให้ให้ปุ๋ยเคมีมาตลอดเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น วาย ไอ ซี ของเราแล้ว เพราะฉะนั้น มันก็ดินที่แตกแตกออกมาเนี่ย มันก็จะมีฟองอากาศดูดน้ำลงไปก็ทำให้เป็นฟองอากาศ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าเดี๋ยวต่อไปดินจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้เกษตรกรไทยจงเจริญ พร้อมกับ วาย ไอ ซี Yes I Can ค่ะ
อยากมีกำไรใช้แคปซูลนาโน พืชสวนเติบโตได้กำไรมาก
ใช้ปุ๋ยเคมีมานาน
ทำให้พี่น้อง
จึงทำให้ดินมีสภาพเป็นกรด
ผลิตภัณฑ์ดี
นอกจากดินดูดซับน้ำมากแล้ว ปุ๋ยเคมีที่ยังค้างในดิน
พืชงามเติบโตต้องใช้แคปซูลนาโน
จนทำให้ดินแข็ง พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ เนื่องจากสภาพเป็นกรด จึงทำปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้เป็นฟอง และ มีตะไคร่น้ำเกิดขึ้น และนี่ก็คือข้อพิสูจน์ที่ ชาวนาต้องเปลืองปุ๋ยเคมี
อยากมีกำไรใช้แคปซูลนาโน
โดยเปล่าประโยชน์
พืชสวนเติบโตได้กำไรมากมี ทำให้พี่น้องสุขเกษมเปรมปรีผลิตภัณฑ์ดีๆต้องแคปซูลนาโน
จะเห็นได้นะครับว่าใส
ได้กำไรมาก
นิ่งเลย
พืชงาม
ไม่มี ฟองอากาศ หรือตะไคร่ขึ้นแม้แต่น้อย นะครับ สวยงามมาก ดินอุ้มน้ำดี
<laughs> ค่ะ เป็นไงคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกันแล้วเนาะว่า วาย ไอ ซี Yes I Can แคปซูลนาโนของเราสุดยอดจริงๆ
สุดยอด
เอ่อ อันนี้ขอให้เกษตรกรไทยของเรา
มาเพื่อพี่น้อง
เชื่อได้เลยนะคะว่า
เพื่อความสดใส
แคปซูล โน Yes I Can สุดยอดค่ะ
ผลิตด้วยเทคโนโลยี
เปลี่ยนใจมาใช้ของเรา ดินจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ลดต้นทุนให้ดี
จะอุ้มน้ำขึ้นนะคะ
ทำให้ กำไร
จากที่ใส่แต่เคมีมา
ปัญหาขาดทุนที่ไม้
เมื่อกี้เราสังเกตเห็นแล้วว่าแปลงของน้องสาวแม่ชุมศรีเนี่ย
กลับมาสวยสดใช้แคปซูลนาโน เร่งรากเร่งผลเร่งโตด้วยแคปซูลนาโน
น้ำก็จะขุ่น มีตะไคร่แล้วก็เป็นฟองอากาศขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่า
ช่วยกันได้ สบาย ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้
เอ่อ น้ำจะแทรกตัวลงไปใต้พื้นดินเนี่ย
พืชสวนพืชไร่ทั้งนาข้าวไร่มันของดีๆส่งตรงถึงบ้าน
มันก็ต้องใช้เวลา เดี๋ยว เรา
มาช่วยให้ท่านทำผลผลิตทั่วกัน
มาพบกันใหม่คราวหน้าจะติดตามผลงานมาให้ชมกันสัญญาค่ะ
คุณสมบัติเสริมพืชมีครบครันให้คนขยันให้อยู่ดีกินดี
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วเด้อค่ะเด้อ Yes I can ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโน มาซอยพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วเด้อค่ะ